สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นของการพูดคุยกับท่านในวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อถือ และก็ความเชื่อมั่นครับ คำสองคำนี้ต่างก็เป็นเหตุผลซึ่งกันและกันได้นะครับ คือถ้าไม่มีความเชื่อถือแล้วมันก็จะไม่มีความเชื่อมั่น หรือเราอาจจะพูด ว่าถ้าไม่มีความเชื่อมั่นแล้ว มันก็ย่อมจะไม่มีความเชื่อถือเชื่อถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าความเชื่อถือกับความเชื่อมั่นนั้น มันสามารถที่จะใช้เป็นเหตุและเป็นผลซึ่งกันและกันได้ครับ แต่ในคลิปที่ผมจะพูดในวันนี้ ผมจะใช้เฉพาะประเด็นนะครับ ที่จะนำเอาความเชื่อถือนั้นมาเป็นเหตุ แล้วก็ก่อให้เกิดผลคือความเชื่อมั่นครับ หมายความว่าบุคคล กลุ่มบุคคล คณะหรือองค์กรใดๆก็ตาม ที่สังคมหรือประชาชนนั้นไม่มีความเชื่อถือ บุคคล กลุ่มบุคคล คณะหรือองค์กรนั้น ก็จะไม่ได้รับความเชื่อมั่น จากสังคมหรือประชาชน แล้วก็ถ้า เอ่อมันรุนแรงมาก มันก็จะกลายเป็นวิกฤตของความเชื่อมั่น และถ้าวิกฤตของความเชื่อมั่นนั้น ไปเกิดขึ้นกับใคร มันก็เป็นเรื่องยากนะครับ ที่คนคนนั้นจะทำอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ ครับ พูดมาถึงตรงนี้ ท่านพอจะคาดเดาได้ไหมครับว่า วันนี้ผมจะพูดถึงความเชื่อถือและ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อใครครับ ก็ลองคาดเดาไปก่อนนะครับนะถ้ายังคาดเดาไม่ได้เดี๋ยวก็จะเฉลยให้ทราบครับ วันนี้มีเรื่องสนทนาธรรมสั้นๆอยู่เรื่องหนึ่งครับ นะก็คือผมจะพูดคุยกับท่านเรื่องของคำว่ากฎหมายครับ ผมเชื่อว่าไอ้คำว่ากฎหมายนั้นคนไทยทั้งประเทศครับ ก็ ได้ยินมา มาตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบางท่านที่ไม่ทราบว่า ความหมายของคำว่ากฎหมายเนี่ยมันคืออะไรครับ ผมก็เลยจะนำมาพูดคุยเป็นเรื่องสนทนาธรรมกับท่านครับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ได้พูดถึงคำว่ากฎหมาย นะครับ ในภาพรวมไว้ว่า กฎหมายก็คือชุดของกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับ ที่ถูกสร้างขึ้น โดยรัฐหรือโดยผู้มีอำนาจ เพื่อที่จะควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคม แล้วก็มีสภาพบังคับให้ต้องปฏิบัติตาม หากมีการฝ่าฝืนจะได้รับการลงโทษ กฎหมายนั้นมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นระเบียบ เรียบร้อย แล้วก็รักษาความสงบสุขในสังคมครับ อันนั้นก็เป็นความหมายของคำว่ากฎหมายนะครับ โดยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เขาสรุปไว้อย่างนั้นนะครับ เอ่อโดยความเห็นส่วนตัวนั้นผมมองว่า ในทุกๆหน่วยของสังคมนะครับ ก็ ล้วนน่าจะมีกฎหมายอยู่นะแต่ว่าบางทีนะอาจจะไม่ใช้คำว่ากฎหมาย อาจจะใช้คำเรียกอย่างอื่นครับเช่นเป็นกติกาหรือเป็นแนวทางอะไรก็ตามแต่ครับแต่ว่าลักษณะมันก็คล้ายๆกับคำว่ากฎหมายครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อเรียกแบบใดก็ตามนะครับนะ จะต้องไม่ขัด หรือแย้งกับกฎหมายที่ใช้ในการปกครองประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในครอบครัวเนี่ยนะ ผมถือว่าครอบครัวนั้นเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมนะครับ ก็แน่นอนครับ นะแต่ละครอบครัวก็ จะต้องมีกติกานะครับที่จะทำหน้าที่คล้ายๆกับกฎหมายครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนภายในครอบครัวนั้นสามารถอยู่กันได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ พ่อแม่ลูกจะกี่คนก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครทำผิด มันก็จะมีสภาพบังคับได้นะครับ โดยอาจจะถูกลงโทษนะครับเช่นอาจจะถูกตีก้น หรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ การลงโทษนั้นมันก็ต้องไม่ไม่ไปขัดหรือแย้งกับกฎหมายของบ้านเมืองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะชี้ว่าในทุกๆหน่วย ของสังคมนั้นก็จะต้องมีสิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับกฎหมายครับแต่อาจจะไม่เรียกว่ากฎหมายนะแต่ว่าต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายของบ้านเมืองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พรรคการเมืองน่ะก็ดีนักการเมืองก็ดีเนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับรวมถึงอาจจะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่ครับซึ่งถ้าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองนั้นนำผิดครับมันก็จะมีสภาพบังคับนะ นะแต่ว่าก็มักจะมีพรรคการเมืองหรือนักการเมืองนะที่ ฝ่าฝืนครับแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นะมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับโดยเหตุผลที่นำมาใช้อ้างนะในการที่จะทำผิดหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนั้นๆก็อาจจะอ้างไปข้างๆคูๆนะครับเช่นบอกว่า กฎหมายนั้นมันไม่ยุติธรรมกับเขาครับเขาถูกรังแกเขาถูกเอาเปรียบ นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ยอมรับในกฎหมายนั้น หรือบางทีก็อาจจะไปอ้างอันนี้หลายท่านคงเคยได้ยินนะครับบอกว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้นะมันเกิดขึ้นมาในช่วงของ เผด็จการนะหรือในช่วงของการ เ, เรียกว่าฝ่ายบริหารนั้นมาจากการทำรัฐประหาร เพราะนั้นเขาก็เลยไม่ไม่ให้ความ เคารพในกฎหมายนั้นอันนี้ก็เป็นการให้เหตุผลหรือเป็นการนำเอาสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลมาอ้างนะครับ เพราะว่า ผมเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์หรือมีข้อบังคับใดๆก็ตามนะครับ ถ้ามันถูกตราขึ้นมาเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันถูกตราขึ้นมาเป็นกฎหมายอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าคนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ ต้องปฏิบัติตามครับ กฎหมายนั้นครับ จะปฏิเสธหรือไม่ปฏิบัติตามนั้นไม่ได้นะครับ การไม่ปฏิบัติตามนั้นก็จะมีสภาพบังคับอยู่ครับก็แล้วแต่นะครับ จนกว่าครับกฎหมายนั้นจะถูกยกเลิกไปตามกระบวนการทางกฎหมาย อันนี้ก็เป็นกรณีที่ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ มันก็ยังคงมีพรรคการเมืองหรือมีนักการเมืองนะครับ นะก็ มากน้อยก็แล้วแต่ครับ แต่ก็มีให้เราเห็นนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะของ ของพรรคการเมือง ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ว่าด้วยการเลือกตั้ง อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับนะซึ่งการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆเหล่านั้นครับ มันก็ก่อให้เอ่อเรียกว่าอะไรครับ บ้านเมืองของเรานั้นมันมีแต่ปัญหาไงครับ อย่างที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ นั่นคือเรื่องที่ผมอยากจะนำมาสนทนาธรรมกับท่าน เรียกว่าปรารภกันคุยกันเล็กๆน้อยๆก่อนเรื่องของกฎหมายนะครับ ครับ เรากลับเข้ามาที่ประเด็นที่ผมจะคุยกับท่านแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันกระชับขึ้น ผมก็จะตีกรอบครับว่า ไอ้เรื่องความเชื่อมั่น กับเรื่องความเชื่อถือเนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึง ความเชื่อถือและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีให้กับใคร เรียกว่าตีกรอบให้มันชัดจะได้ไม่พูดกว้างจนเกินไปครับ โดยผมเจาะจงที่จะพูดถึง ความเชื่อถือและความเชื่อมั่นของประชาชน นะที่มีให้กับคุณทักษิณ นะให้ให้กับนายกแพทองธารพรรคเพื่อไทยและรัฐบาล แพทองธาร ว่า บุคคลหรือองค์กรที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ความเชื่อถือและความเชื่อมั่น นะของประชาชนหรือของสังคมที่มีต่อเขาในปัจจุบันนี้นั้นมันอยู่ในระดับไหนครับ เรามาเริ่มกันที่คุณทักษิณก่อนเลยนะครับ คุณทักษิณนั้นเนี่ยนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี นะก็เคยได้รับความเชื่อถือสูง นะครับมากในช่วงที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะซึ่งการที่ ได้รับความเชื่อถือสูงจากประชาชนเนี่ยนะครับมันก็นำมาซึ่งความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อตัวคุณทักษิณครับ แต่ว่ามันก็มีทั้งบวกและลบนะครับนะเพราะว่าถ้าความเชื่อมั่นนะฮะถ้ามากเกินไปหรือคุณทักษิณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มากจนเกินไป มากจนเกินไปจนอาจจะก่อให้เกิดอัตตา นะฮะ ก่อให้เกิดอัตตาขึ้นมาได้ครับ มันก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจทำอะไรต่อมิอะไรที่เรียกว่าอาจจะขาดสติก็ได้ครับ นะจนกระทั่งอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าเอ๊ะเล่นเกินบทบาทหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นบางทีการเล่นเกินบทบาทก็ดีหรือทำอะไรเกินเลยไปกว่าขอบเขตที่ควรจะทำก็ดีนั้นบางครั้งมันก็ เสี่ยงต่อการที่จะเป็นการทำลายความมั่นคงของตนเองนะครับซึ่งในที่สุดนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าคุณทักษิณนั้นถูกทำรัฐประหาร นะแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศครับ แต่ว่าคุณทักษิณก็ยังคงสู้อยู่ต่างประเทศนะครับโดยผ่านตัวแทนนะครับในรูปแบบหรือลักษณะต่างๆกัน นะผมอยากจะสรุปว่าการสู้ผ่านตัวแทนนั้นนะในภาพรวมนั้นมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดครับคือมันไม่ยั่งยืนไงนะครับอาจจะมีได้เปรียบบ้างนะฮะแล้วมันก็เสียเปรียบสลับกันไปอย่างนี้เป็นต้นครับแต่ว่าหลังจากที่คุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากคุณทักษิณทำเองหรือคนอื่นทำหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับ นะมันก็นำมาซึ่ง เรียกอะไรครับความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อคุณทักษิณครับนะทำให้ความเชื่อถือนั้นมันตกต่ำลงเรื่อยๆครับแน่นอนครับถ้าความเชื่อถือมันตกต่ำลงสุดท้ายความเชื่อมั่นมันก็ลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันครับมันมีเรื่องราวอะไรบ้างครับ เอ่อ เมื่อผมพิจารณาดูแล้วนั้นมีหลายเรื่องนะครับที่ทำให้ ประชาชนนั้นเรียกว่า มีความเชื่อถือในตัวคุณทักษิณน้อยลงเช่น นะฮะเรื่องราวของชั้นสิบสี่ที่โรงพยาบาลตำรวจ อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเรื่องราวที่คุณทักษิณถูกฟ้องนะในข้อหา ทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในการพิจารณาดำเนินการของศาลทั้งคู่นะครับหรือคดีคลิปเสียงพูดแค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับไม่ต้องขยายความ คดีคลิปเสียงนั้นถึงแม้จะไม่ใช่ สิ่งที่คุณทักษิณทำเองแต่ก็เกิดจาก นายกแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวของคุณทักษิณครับมันก็ต้องกระเทือนถึงนะครับคุณทักษิณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับหรือความพยายามที่จะผลักดันนะร่างกฎหมายนะที่ชื่อว่า Entertainment Complex นะครับเข้าสู่สภานะครับเพื่อที่จะจัดสร้างนะสถานบันเทิงครบวงจรนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือเรื่องของการพยายามที่จะให้มีการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะฮะ ที่อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือนะการออกมาแก้ต่างให้กับ คุณแพทองธารนะครับเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยนะครับนะนะ ตลอดจน การกระทำของคุณทักษิณนะในอีกหลายนะหลายอย่างนะครับในฐานะที่คุณทักษิณประกาศตัวเองว่าคุณทักษิณนั้นเป็นสทลก็มีหลายเรื่องครับ สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับท่านลองพิจารณาดูสิครับว่า นะประชาชนหรือสังคมนั้นคิดยังไงกับคุณทักษิณครับ นะมันทำให้ ความเชื่อถือของประชาชนหรือของสังคมที่มีต่อคุณทักษิณนั้นเพิ่มขึ้นหรือลดลง ใช่ไหมครับโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่าที่ผมพูดมานั้นนะครับมันไม่ได้เป็นผลดีนะ นะต่อเรื่องของความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อตัวคุณทักษิณครับมันมีแต่ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆครับนะครับ เอ่อจนขณะนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ครับว่าความเชื่อถือของประชาชนหรือของสังคมที่มีต่อคุณทักษิณนั้นมันจะเหลือน้อยแค่ไหนหรือแทบไม่เหลือเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อความเชื่อถือของประชาชนหรือของสังคมเนี่ยนะฮะที่มีต่อตัวคุณทักษิณเนี่ยมันลดน้อยลงหรือมันเหลือน้อยเต็มทีนี่นะครับแน่นอนครับนะไอ้ความเชื่อมั่นมันก็ แทบจะไม่เหลือตามไปด้วยครับ นะความเชื่อมั่นมันแทบก็จะไม่เหลือตามไปด้วยนะซึ่งผมว่ามันเป็นเหตุและผลซึ่งกันและกันไงครับถ้าคนเรานั้นถ้าลงไม่มีความเชื่อถือกันแล้วนั้นจะไปหาความเชื่อมั่นนะในตัวคนคนนั้นได้อย่างไรครับมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันครับนะอยู่แล้วนะครับนะมันเป็นโดมิโนอะครับนะอันนี้คือเอ่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณครับที่ผมมองว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมพูดมานั้นมันทำให้ความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อตัวคุณทักษิณเนี่ยนะครับมันลดลง นะถ้าและเมื่อความเชื่อถือลดลงนั้นความเชื่อมั่นมันก็จะ ลดลงตามไปด้วยครับหลังๆนี่เวลาคุณทักษิณไปพูดที่ไหนนั้นบางทีประชาชนหรือสังคมนั้นก็อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนักนะครับ ลองลองไปพิจารณาดูกันครับว่าไม่ว่าจะเป็นพูดที่ไหนก็ตามครับการแสดงวิสัยทัศน์นู่นนี่อย่างล่าสุดนี้ก็พูดในโปรเจกต์ของ Nation นะในประเด็นว่า ห้าสิบห้า ปี Nation ผ่าทางตันก็มีคุณทักษิณไปเป็นเอ่อเรียกว่าร่วมสนทนาด้วยเนี่ยนะครับ ครับ คนต่อมาที่ผมจะพูดถึงความเชื่อถือและความเชื่อมั่นก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ นะมีปัญหาเรื่องของความเชื่อถือ นะครับมาตั้งแต่ต้น นะฮะตั้งแต่ต้นแล้วครับที่เริ่มถูกจะเสนอชื่อหรือถูกผลักดันให้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเชื่อถือในเรื่องของความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ที่มีน้อยนิด หรือภาวะความเป็นผู้นำที่ไม่เคยแสดงให้เห็นเลยว่ามีภาวะความเป็นผู้นำหรือในหลายเรื่องนะฮะ นะผมเชื่อว่า มันเป็นการ เอ่อ เรียกว่าการกระทำนะครับ หรือการพูดที่อาจจะ ขาดทักษะ นะของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ คือไม่ความหมายความว่าการไตร่ตรองอย่างละเอียดละออรอบคอบนั้นมันอาจจะยังไม่มากพอไงนั้นพอพอไม่มีการไตร่ตรองอย่างดีนั้น มันก็ทำให้สิ่งที่พูดหรือทำไปนั้น มันกลายเป็นปัญหา นะฮะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะครับ มาโดยตลอดแล้วครับ ตั้งแต่นะก่อนเป็นนายกนะเป็นนายกมาจนบัดนี้นะครับนะก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดครับ ไม่ว่านายกแพทองธารจะทำอะไรก็ตามนะครับ เอาง่ายๆครับ แม้แต่การจะไปแถลงข่าวด้วยตัวนายกเองเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาครับ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ สถานการณ์ที่ล่าสุดนะครับ เมื่อมันมีคลิปนะฮะ เป็นคลิปที่เป็นการสนทนาระหว่าง นายกแพทองธารกับนายฮุนนายฮุนเซนเนี่ยนะครับ และคลิปนั้นถูกนำมาเปิดเผยท่านทราบดีใช่ไหมครับ นะฮะจนศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีมติรับเรื่องร้องของสวเอาไว้พิจารณาอย่างเป็นเอกฉันท์ครับเพราะสวเขาร้องไปถูกไหมครับ แล้วก็มีคำสั่งให้ นายกแพทองธารเนี่ยนะครับหยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมขับไล่ นะแม้แต่นะคุณแพทองธารเนี่ยนะครับซึ่งถูกศาลสั่งพักการทำหน้าที่นายกไว้แต่ก็ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ด้วยเดินทางจะไปเปิดงานแห่เทียนนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาก็ยังมีประชาชนออกมาต่อต้าน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ครับนะมันก็ มองเป็นความมองไปอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากว่าไม่มีความเชื่อถือใดๆนะฮะของประชาชนนะที่มีต่อตัวคุณแพทองธารในฐานะ ของนายกรัฐมนตรี เหลืออีกแล้วครับเหลือก็เหลือน้อยมากครับนะฮะ นะเหลือน้อยมากครับ นะ ในความรู้สึกของประชาชนนะนะถ้าอย่างนี้ครับถ้าความเชื่อถือมันไม่มีเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเรื่องความเชื่อมั่นว่ามันจะยังมีมันจะยังคงมีหลงเหลืออยู่อีกหรือไม่ครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณแพทองธารซึ่งขณะนี้เป็นนายกแต่ว่าถูกพักการปฏิบัติหน้าที่นะไม่ว่าคุณแพทองธารนั้นจะออกมาพูดอะไรกับประชาชน หรือออกมาขอให้ประชาชนทำอะไรนั้นผมว่ามันแทบจะไม่มีผลตอบรับนะแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนายกแพทองธารครับนะว่าอะไรที่ทำให้ ความเชื่อถือนะที่ของประชาชนที่มีต่อตัวนายกแพทองธารนั้นมัน ไม่เหลืออะไรอีกแล้วนี่นะครับครับ ต่อมาครับ ก็มาดูพรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลพูดไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าสององค์กรนี้ก็เป็นโดมิโน นะ ที่ต่อเนื่องมาจากคุณทักษิณแล้วก็นายกแพทองธารครับนะ เมื่อคุณทักษิณนะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย อันนี้ก็เป็นที่พูดกันโดยทั่วไปถูกไหมครับ แล้วก็ยังได้รับฉายาจาก นักข่าวในช่วงปลายปีต่อเนื่องต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าได้ตั้งฉายาให้เป็นพ่อเลี้ยง ไอ้คำว่าเป็นพ่อเลี้ยงนี่ใครๆก็เข้าใจได้นะครับว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารนั้นมีทักษิณมีคุณทักษิณเป็นคนอุ้ม อุ้มหมายความว่าคอยประคองคอยดูแลนู่นนี่อยู่อย่างนี้นะครับคำว่าอุ้มหรือเป็นพ่อเลี้ยงหมายความว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ คุณทักษิณในฐานะของผู้นำจิตวิญญาณก็ดี หรือในฐานะของเป็นคนอุ้มรัฐบาลอยู่ก็ดีเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ครับว่า คุณทักษิณกำลังมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อถือ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่น นะครับส่วนจะรุนแรงหรือไม่นั้นก็ อยู่ในดุลพินิจของประชาชนแล้วกันครับแต่มีปัญหาแน่นอนครับในความเชื่อถือ และความเชื่อมั่นของทั้งสองคนนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ สามารถยืนยันได้ครับนะหรืออาจจะพูดได้ว่าก็ส่งผลนะไปถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะครับนะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษครับ จนถึงวันนี้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงไปก็ไปรณรงค์หาเสียงกันครับหลายพรรคก็ส่งหัวหน้าพรรคแล้วก็ บรรดา คนที่จะไปช่วยหาเสียงนั้นลงพื้นที่กันเต็มที่ครับแต่ว่าวินาทีนี้ผมยังไม่เห็นนะครับว่าทั้งคุณทักษิณนะครับซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย หรือคุณแพทองธารซึ่งก็มีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้น จะลงไปช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยหาเสียงที่ศรีสะเกษหรือไม่ครับเห็นแต่ท่านเลขาธิการที่ลงไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีนายกคือนายกถูกสั่งพักมีแต่ถูกสั่งพัก นะก็มีแค่รักษาการนายกครับ ซึ่งก็ มีการปรับครม.มาก่อนหน้านี้จากครม.แพทองธารหนึ่งมาเป็นครม.แพทองธารสองครับ แต่ว่า ท่านพิจารณาดูนะครับว่าครม.แพทองธารสองเนี่ยนะครับหลังจากปรับแล้วแทบจะไม่มีใครพูดถึงครม.ชุดนี้เลยครับ มีแต่ข่าวนะที่ได้ยินทุกวันเลยครับว่าใครจะมาเป็นนายกคนต่อไปหรือคนใหม่แทนแพทองธาร หรือแพทองธารจะลาออกเมื่อไหร่ครับหรือรักษาการนายกนั้นมีอำนาจยุบสภาหรือไม่มีแต่ข่าวพวกนี้ครับแต่ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงครม.แพทองธารสองเลยครับ หรืออย่างเช่นกรณีล่าสุดนั้นมันมีก็มีมีการเปิดตัวครับ ของคุณจักรภพ ที่เปิดตัวเองว่าจะมาทำหน้าที่เป็นโฆษกรัฐบาลแทนคุณจิรายุเนี่ยครับผมว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับประชาชนอยากจะสนใจมากกว่าครม.แพทองธารสองด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ในภาพรวมเนี่ยนะครับ ในภาพรวมผมว่าความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อตัวคุณทักษิณ แล้วก็ตัวคุณแพทองธารเนี่ยลดลงครับ นะมันก็ไม่มีใครมาทำให้ลดลงแล้วครับนอกจากทั้งสองคนนั้นทำตัวเองทั้งสิ้นครับ ยืนยันได้จากอะไรครับก็จากผลสำรวจของนิด้าโพลซึ่งสำรวจไปเมื่อวันที่สี่ถึงเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ นอกจากนั้นยังยืนยันได้จากผลสำรวจของนิด้าโพลเหมือนกันก่อนหน้านั้นอีกครับ ที่พบว่าคะแนนนิยมของคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำลงมากครับ นะฮะตกลงมามากเลยนะครับนะจากเคยที่อยู่อันดับหนึ่งอันดับสองตกมาอยู่อันดับท้ายๆของตารางเลยนะครับ นะ นะแล้วก็ล่าสุดนั้นผลสำรวจล่าสุดนั้นพบว่าประชาชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ต้องการให้ คุณแพทองธารนั้นเป็นนายกอีกต่อไป ส่วนคุณทักษิณเนี่ยนะครับแม้จะไม่มีผลนะของโพลปรากฏออกมานะครับแต่ก็เป็นที่รู้กันดีทั้งประเทศใช่ไหมครับว่าคุณทักษิณนั้นนะครับเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ได้รับฉายาจากผู้สื่อข่าวนะครับว่าเป็นพ่อเลี้ยงซึ่งก็หมายความว่าเป็นคนอุ้มรัฐบาลของลูกสาวคือคุณแพทองธารอยู่นะครับดังนั้นนะครับ นะการสำรวจเนี่ยนะครับแม้จะไม่มีผลการสำรวจของนิด้าโพลออกมาก็ตามแต่นะครับแต่ว่าการที่คะแนนนะหรือความนิยมของเอ่อ นายกแพทองธารก็ดีหรือของพรรคเพื่อไทยก็ดีหรือ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันลดต่ำลงมานั้นมันก็จะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับนอกจากมองว่า ความเชื่อถือและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อทั้งตัวคุณทักษิณนะครับและคุณแพทองธารนั้นมันไม่มากพอครับ นะ มันไม่มากพอครับที่คุณทักษิณจะไปทำหน้าที่เป็นพ่อเลี้ยงหรือเป็นคนที่อุ้มนะครับไม่ว่าจะอุ้มใครก็ตามแต่ครับอุ้มคุณแพทองธารก็ดี นะอุ้มพรรคเพื่อไทยก็ดี หรืออุ้มรัฐบาลเอาไว้ได้ใช่ไหมครับ ครับ เอ่อเรื่องของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับที่ผมได้เคยทำคลิปแล้วก็โพสต์ขึ้นไปนะบนช่องเอ่อ ดร.กันสุรสารเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับนะ ผมก็ยืนยันนะครับในคลิปนั้นว่าก่อนที่จะถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนั้นผมยืนยันว่าคุณทักษิณจะให้คุณแพทองธารลาออกครับผมยืนยันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมาถึงวันนี้ครับผมก็อยากจะบอกกับคุณแพทองธารว่า ลาออกเสียตั้งแต่วันนี้เลย นะครับ น่าจะเป็นการดีที่สุดครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ ไม่ต้องรอว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีคำวินิจฉัยเมื่อใดครับ เพราะว่ายิ่งรอหรือลากยาวต่อไปนั้น ผมเห็นว่ามันไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติและประชาชนแต่ประการใดครับ หลังแต่จะทำให้ประเทศนั้นบอบช้ำเสียหายนะหมักหนักมากยิ่งขึ้นครับครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะ บอกกับ คุณแพทองธารนะครับ ส่วนคุณทักษิณนั้นนะครับ ถ้าสถานการณ์ในเรื่องของความเชื่อถือและความเชื่อมั่นมันลดต่ำลงมาขนาดนี้ครับ ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าคุณทักษิณนั้นควรจะยุติบทบาททางการเมืองครับ เอาไว้ก่อนหรือเปล่าครับ จะหยุดแบบถาวรหรือจะหยุดแบบชั่วคราวก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าสถานการณ์เวลานี้คุณทักษิณไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนะสิ่งที่คุณทักษิณทำนะฮะในช่วง ท้ายๆในขณะนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นการเข้าไปร่วมกิจกรรมกับรัฐบาลในรูปแบบใดก็ตามแต่ล่าสุดก็การเข้าไปร่วมชุมเข้าไปการเข้าไปร่วมประชุมที่บ้านพิษณุโลกอย่างนี้ครับ ผมว่าสิ่งหรือการกระทำอย่างนี้ เข้าใจครับว่ามีหลายคนออกมาบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำไปนั้นมันเป็นความปรารถนาดีของคุณทักษิณต่อประเทศชาติและบ้านเมืองครับ แต่ความปรารถนาดีอย่างนี้ยิ่งทำนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งและทำให้เกิดปัญหาครับ มากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะนั้นหยุดได้ควรหยุดครับ วางได้ควรวางครับ และผมเห็นว่าคุณทักษิณนั้นควรยุติบทบาททางการเมืองครับครับ ก็พูดคุยกับท่านไปเท่านี้ครับ เรื่องของความเชื่อถือและความเชื่อมั่น เมื่อไม่มีความเชื่อถือ ความเชื่อมั่นก็ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เมื่อไม่มีความเชื่อมั่นนะการทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่ของคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นจากสังคมและประชาชนนั้น ยากครับที่จะประสบความสำเร็จไปได้ครับครับ ก็พูดคุยกับท่านไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ